ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง AK Car Review ช่องที่รวมที่สุดของรถยนต์รุ่นใหม่ รถยนต์สายลุยและรถยนต์ระดับตำนานวันนี้เราจะพาไปชมรถกระบะดัดแปลงระดับกลางขนาดยักษ์อย่าง Ford F หกร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานหนักโดยเฉพาะ และในโฉมใหม่นี้ Ford ได้อัปเกรดสมรรถนะความสะดวกสบายและเทคโนโลยีให้ล้ำยิ่งขึ้นไปดูกันว่าทำไมรถคันนี้ถึงถูกจับตามองทั้งในอเมริกา และเริ่มเป็นที่สนใจในประเทศไทยด้วยเช่นกัน Ford F หกร้อยห้าสิบ เป็นรถที่อยู่ในระดับคลาส หก ซึ่งหมายถึงมันเหนือกว่ารถกระบะทั่วไปอย่าง F หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือแม้แต่ F สามร้อยห้าสิบ รถรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานเชิงพาณิชย์ เช่นการลากจูงการบรรทุกหนักและงานก่อสร้างเป็นรถที่ไม่ใช่แค่ใหญ่แต่ยังทรงพลังในทุกมิติ ดีไซน์ภายนอกของรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังเน้นความแข็งแรงตามแบบฉบับดั้งเดิม แต่เพิ่มความทันสมัยด้วยกระจังหน้าใหม่ โคมไฟหน้าแบบปรับดีไซน์และกันชนที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นถึงแม้ไม่ได้เน้นความสวยงามเหมือนรถหรู แต่ก็ยังดูดุดันและทรงพลังในแบบของมันเอง ใต้ฝากระโปรงฟอร์ดเสนอขุมพลัง สอง แบบให้เลือกเริ่มจากเครื่องยนต์เบนซิน วี แปด ขนาด เจ็ดจุดสาม ลิตรที่ให้กำลัง สามร้อยสามสิบห้า แรงม้าและแรงบิด สี่ร้อยหกสิบแปด ปอนด์ฟุต ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่ทนทานดูแลรักษาง่ายเหมาะสำหรับผู้ประกอบการหรือเจ้าของกิจการที่ต้องการรถที่ไว้ใจได้ทุกวัน แต่ถ้าใครต้องการแรงบิดระดับเทพ เครื่องยนต์ดีเซล Power Stroke ขนาด หกจุดเจ็ด ลิตร วี แปด Turbo คือตัวจริงเครื่องยนต์นี้มีให้เลือกหลายระดับกำลัง โดยรุ่นสูงสุดให้แรงม้าถึง สามร้อยสามสิบ แรงม้า และแรงบิดสูงสุดถึง เก้าร้อยห้าสิบ ปอนด์ฟุตลากได้ทุกอย่างที่ขวางหน้าทั้งสองเครื่องยนต์จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Torque Shift หก สปีดที่ได้รับการออกแบบให้รับมือกับงานหนักได้สบายๆระบบเกียร์ทำงานนุ่มนวลพร้อมโหมดการขับขี่ที่ปรับตามสภาพถนนหรือการใช้งาน เช่นการลากจูงหรือถนนลื่น ห้องโดยสารของ F หกร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า น่าประทับใจไม่น้อยเพราะ Ford เข้าใจดีว่าคนขับต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่หลังพวงมาลัย เบาะนั่งออกแบบให้รองรับร่างกายได้ดี พื้นที่กว้างขวางและเพิ่มการเก็บเสียงให้ดียิ่งขึ้น ภายในยังมาพร้อมหน้าจอสัมผัสระบบ Infotainment รองรับ Apple CarPlay Android Auto และระบบนำทางในบางรุ่นเป็นรถใช้งานหนักที่ให้ความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในสำนักงานเคลื่อนที่ด้านความปลอดภัย Ford ได้ติดตั้งเทคโนโลยีใหม่เช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนออกนอกเลนและกล้องมองหลังที่ชัดเจนยิ่งขึ้น สิ่งเหล่านี้แม้จะดูพื้นฐานในรถทั่วไป แต่เมื่ออยู่ในรถขนาดใหญ่อย่าง F หกร้อยห้าสิบ มันช่วยให้การใช้งานสะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น อีกจุดเด่นของ F หกร้อยห้าสิบ คือความสามารถในการปรับแต่งตามการใช้งานจริง ไม่ว่าจะเป็นตัวถังแบบแคปเดี่ยว ซูเปอร์แคปหรือแคปคู่พร้อมความยาวฐานล้อให้เลือกหลากหลายสามารถแปลงเป็นรถขนส่ง รถสไลด์รถบรรทุกน้ำหรือแม้แต่รถกู้ภัยก็ทำได้ง่ายดาย จึงเป็นรถที่ผู้ประกอบการในไทยหลายคนเริ่มให้ความสนใจแม้จะยังไม่แพร่หลายมากนัก แม้ขนาดจะใหญ่แต่การขับขี่ของ เอฟ หกร้อยห้าสิบ กลับง่ายยกว่าที่คิดพวงมาลัยควบคุมได้แม่นยำวิสัยทัศน์จากเบาะคนขับกว้างไกลและชัดเจน แน่นอนว่าการจอดในพื้นที่แคบยังท้าทาย แต่บนถนนหรือในไซต์งานมันคือรถที่เหมาะสมที่สุด ในเรื่องราคา Ford F หกร้อยห้าสิบ เริ่มต้นที่ประมาณ หกหมื่นห้าพัน ดอลลาร์หรือราวๆ สองจุดสาม ล้านบาท แต่เมื่อนำเข้ามาในไทยรวมภาษีและค่าขนส่ง ราคาจะสูงขึ้นมากอาจทะลุ ห้าถึงหก ล้านบาทเลยทีเดียว จึงเหมาะกับผู้ที่ต้องการใช้งานเฉพาะทาง หรือบริษัทขนาดใหญ่ที่มองหารถเชิงพาณิชย์ระดับพรีเมียม สุดท้ายนี้ Ford F หกร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่รถกระบะแต่มันคือเครื่องมือสำหรับงานที่ใหญ่ที่สุด มันคือความพร้อมในการเผชิญทุกความท้าทาย บรรทุกหนักลากจูงไกลหรือวิ่งในสภาพถนนที่โหดที่สุด รถคันนี้ไม่มีคำว่า ไม่ไหว ขอบคุณที่รับชม AK Car Review อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์ที่แข็งแกร่งและน่าสนใจที่สุด พบกันใหม่คลิปหน้า